หากใครกำลังมองหารถซีดานนะคะ ตัวนี้เป็นรถ สี่ ประตูนะคะ ใครนะคะอยากได้รถนะคะ ประหยัดน้ำมันมีแนะนำเจ้าคันนี้เลย ก็คือเจ้า Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นั่นเอง ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เรือนไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ หนึ่งแสนสามพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าสำหรับเจ้าคันนี้กันบ้างค่ะ ว่าดีไซน์ของเขาเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อนข้างสวยแบบนี้เลยนะคะพี่โลโก้นะคะกระจังหน้าของเขาให้สีโครเมียม ในส่วนล้อของเขานะคะ เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นล้อกระทะฝาครอบขนาด สิบห้า นั่นเองค่ะสำหรับนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างของเขาอยู่ด้านข้างนะคะสำหรับเจ้ารถคันนี้ ในส่วนกระจกของเขานะคะ ตัวนี้เป็นกระจกพับ มือนะคะพี่สีเดียวกับตัวรถเลย ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในสำหรับเจ้าคันนี้กันบ้างค่ะ ภายในของเขาให้มาเป็นแบบเบาะหนังนะคะ พี่ค่อนข้างสวยมาก มาในส่วนคอนโซลของเขานะคะ พี่เป็นสีดำนะคะ เท่ๆแบบนี้เลย ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ เป็นระหว่างช่องของตัวแอร์ค่ะ โครงสร้างของเขาค่ะ เรามาดูตรงนี้กันนะคะ โครงสร้างของเขาหมุดนะคะ เม็ดสีเม็ดอาร์ตนะคะน็อตเดิมนะคะยางเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับเจ้าคันนี้ค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะ นี่เลยเรามาดูเสาตรงนี้นะคะน็อตของเขานะคะยางของเขาค่อนข้างสมบูรณ์มากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นประตูล็อกเปิดนะคะ สวยงามนะคะสำหรับการล็อกใช้งานได้ปกติเลยค่ะ สำหรับภายในนะคะสำหรับห้องโดยสารนะคะพี่นี่เลยให้เบาะหนังมาค่อนข้างสวยงามอย่างนี้นะคะ พร้อมกับ safety belt ให้ สาม ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้ด้านตรงกลางของเขานะคะ สามารถวางแก้วน้ำใบใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะพี่ใครกำลังตามหาคันนี้นะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์มาดูโครงสร้างด้านท้ายของเขากันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ นี่หมุดเดิมนะคะเม็ดสีเม็ดอาร์ค่อนข้างสวยงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะทำมาจากโรงงานเลยนะคะยางของเขานะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์ ตัวนี้นะคะ ตัวล็อกประตูค่อนข้างเรียบร้อยมากๆเลยนะ ถ้าใครตามหาอยู่นะ ในส่วนด้านท้ายของเขาค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ตัดขอบด้วยสีดำค่อนข้างเท่มากๆค่ะสำหรับด้านหลังของเขานะคะ มีโลโก้นะเป็นสีโครเมียม ให้รุ่นของเขามาเป็น Honda City นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องนะคะ วี เทค Turbo ใครอยากได้นะคะ ค่อนข้างสวยและมีไฟทับทิมด้านล่างให้กับคุณพี่ด้วยค่ะสำหรับห้องเก็บสัมภาระเขานะคะ พี่มาดูเลยนะ เริ่มจากโครงสร้างของเขานะพี่นี่นะคะ สายของเขานะคะ โครงสร้างของเขาน็อตของเขานะเดิม ตัวนี้นะคะบุมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีนะคะ มีหมุดค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของเขาค่อนข้างเรียบร้อย ในส่วนยางของเขานะคะนี่ เช็คได้นะคะ เป็นยางเดิมนะ มีรายละเอียดสำหรับการใช้งานนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เขาให้ล้ออะไหล่มาให้นะคะ พร้อมกับอุปกรณ์สำหรับการใช้งานนะ ค่อนข้างครบมากๆนะคะสำหรับด้านล่างของเขานะคะ ตัวนี้เก็บมาค่อนข้างเรียบนะคะสำหรับคันนี้นะ ดูได้เลยนะคะ พี่ไม่มีการชนหนักนะคะ หรือน้ำท่วมพลิกคว่ำนะคะ ไฟไหม้แน่นอนค่ะ คันนี้ได้ไปยังไงก็สวยแน่นอนค่ะ ฝั่งคนขับสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ให้กระจกล็อกไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีระบบนะคะสำหรับการใช้งานปรับทัศนวิสัยสำหรับการขับขี่ตัวกระจกนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ระบบของการใช้งานนะเขามีระบบการลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวเลขแสดงผลแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ วิทยุของเขานะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เดิมจากโรงงานแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ให้เบรกสายมาใครนะคะ อยากได้รถคันนี้ แวะมาได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนหน้าห้องเครื่องของเขากันบ้างค่ะ สำหรับห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะคะ เราเริ่มจากโครงสร้างด้านซ้ายมือกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะน็อตเดิมนะคะพี่หมุดเดิมนะคะเลขถังของเขานะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะคะ ในส่วนด้านซ้ายเราไล่มาเลยนะคะ หมุดของเขานะคะ มีครบทุกองค์ประกอบนะคะสำหรับการใช้งานเจ้าคันนี้นะคะ มาต่อด้านขวาของเขาค่ะ โครงสร้างของเขานะคะพี่น็อตนะคะหมุดนะคะ เดิมฝาถังนะคะสำหรับการใช้งานเจ้าคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์มากค่ะ ด้านบนหลังคาของเขานะคะ สามารถเช็คได้นะคะ ตัวนี้นะถ้าจับไปแล้วลื่นๆ ก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีมานะคะ ตัวนี้ให้ฉนวนกันความร้อนมาด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยสำหรับการขับขี่เมื่อเราขับรถนานๆนะคะ ตัวนี้ช่วยลดความร้อนให้ได้ค่ะ ในส่วนเครื่องของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo Earth Dream Technology นะคะ เครื่อง วี เทค Turbo ค่ะ คันนี้นะคะ วางเครื่องมาค่อนข้างสวยมากๆนะคะ ใครอยากได้เข้ามาชมได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ มินขอย้ำอีกทีนะ ใครกำลังตามหารถสีเทานะคะทรงซีดาน มินแนะนำเจ้าคันนี้เลยก็คือเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อย เท่านั้น สามารถติดตามได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ